สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรการดำเนินงานของสำนักพิมพ์ภาษาต่างประเทศ
วันที่ ห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าเวลาที่ประเทศไทย หนึ่ง ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปสำนักพิมพ์ภาษาต่างประเทศ นายโจหมิงเว่ย อธิบดีกรมภาษาต่างประเทศ นายฟางเจิ้งฮุย รองอธิบดีกรมภาษาต่างประเทศ เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ อธิบดีกรมภาษาต่างประเทศกราบบังคมทูลเรื่องสำนักพิมพ์ว่าเป็นแหล่งเผยแพร่กิจการวัฒนธรรม ภาษาจีน มีการแปลตีพิมพ์หนังสือเรื่องประเทศจีนด้านต่างๆเป็นหลายภาษา มีหนังสือวารสารภาพเรื่องการเป็นไปของจีนออกเป็นประจำ เดิมเคยมีภาษาไทยด้วย ขณะนี้กำลังจะดำริจัดตีพิมพ์ใหม่สำหรับกลุ่มประเทศอาเซียน แต่จะใช้ภาษาไทยตีพิมพ์เผยแพร่ หลังมีพระราชปฏิสันถานด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้ว ทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรการจัดแสดงภาพถ่ายเหตุการณ์สำคัญ พัฒนาการและความสำเร็จของสำนักพิมพ์ภาษาต่างประเทศในช่วงหกทศวรรษที่ผ่านมา ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า สำนักพิมพ์เป็นหน่วยงานในกำกับของกรมภาษาต่างประเทศจีน มีหน้าที่ผลิตสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ เพื่อแนะนำประเทศจีนต่อต่างประเทศที่ผ่านมาจัดพิมพ์หนังสือไปแล้วกว่า สามหมื่น ประเภท หรือราว สี่ร้อย ล้านเล่มใน สี่สิบสาม ภาษา เช่น ภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมัน สเปน รัสเซีย ญี่ปุ่น และอาหรับ หนังสือที่จัดพิมพ์และแปลมีงานเขียนของผู้นำจีน หนังสือนโยบายสำคัญของพรรคคอมมิวนิสต์จีนและรัฐบาลจีน หนังสือแนะนำข้อมูลทั่วไปของประเทศจีน หนังสือวัฒนธรรมคลาสสิก และวรรณคดีคลาสสิกของจีน ส่งจัดจำหน่ายไปยัง หนึ่งร้อย กว่าประเทศทั่วโลก นอกจากสื่อสิ่งพิมพ์ประเภทหนังสือแล้ว ยังมีสื่อสิ่งพิมพ์รูปแบบหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ เพื่อเป็นช่องทางประชาสัมพันธ์ให้นานาชาติได้รู้จักจีนได้สะดวกขึ้นด้วย เวลา สิบเก้านาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปพิพิธภัณฑ์แห่งชาติจีน นางหลิวเหยียนตง รองนายกรัฐมนตรีจีนด้านการศึกษาและวัฒนธรรม พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นายวีระโรจน์พจนรัตน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ หลังมีพระราชปฏิสันถานด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้วทรงดำเนินไปโรงละครทอดพระเนตรการแสดงนาฏศิลป์เฉลิมพระเกียรติที่กระทรวงวัฒนธรรมไทยร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมจีนจัดถวายในโอกาสมหามงคลทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษาและเฉลิมฉลองในโอกาสครบ สี่สิบ ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยและจีน การแสดงทางวัฒนธรรมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อสานสัมพันธ์ไทยจีนให้แน่นแฟ้นและเผยแพร่ศิลปะการแสดงไทยให้ชาวจีนได้ชื่นชม แนวคิดในการจัดรายการแสดงมีทั้งแบบธรรมเนียมนิยมแบบพื้นบ้านและแบบสร้างสรรค์ใหม่ใช้ผู้แสดงจากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ เจ็ดสิบสอง คนเริ่มจากรำถวายพระพรเป็นศิลปะการแสดงตามจารีตประเพณีไทยที่งดงามผู้แสดงแต่งกายยืนเครื่องพระนาง การแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตัดตอนจากการแสดงชุดจองถนนระบำปทุมมิตรไมตรีไทยจีนมีดอกบัวสื่อถึงมิตรไมตรีระหว่างไทยจีนที่มีมาช้านาน การแสดงจตุรภาคการแสดงมหกรรมกลองไทยและการแสดงหุ่นหลวง ในตอนค่ำ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณห้องบอลรูม เอ โรงแรมไชน่าเวิลด์ พระราชทานพระราชวโรกาส ให้พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และนายวีระโรจน์พจนรัตน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม พร้อมด้วยคณะเฝ้าทูลละอองพระบาท ในโอกาสเดียวกันนี้ พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายธีรกุลนิยม เอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง พร้อมด้วยข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง และเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงาน สนองพระเดชพระคุณ ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึก สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ และเสด็จพระราชดำเนินเยือนอีกหลายครั้งในปีต่อๆมา จนถึงปัจจุบันมากกว่า สามสิบ ครั้ง ครบทุกมณฑล การเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้ ตรงกับโอกาสมหามงคลทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษา และตรงกับปีแห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยจีนครบ สี่สิบ ปี ชาวจีนเคารพนับถือสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ยกย่องเชิดชูให้ทรงเป็นทูตไมตรีไทยจีนความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดนี้อย่างรากลึกและเพิ่มพูนตามกาลเวลาในทุกมิตินำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงของประเทศทั้งสองสืบไป ความสัมพันธ์ขั้นสูงด้านการศึกษาวิทยาการต่างๆของจีนเป็นเรื่องที่ทรงสนพระราชหฤทัยและทรงพยายามที่จะส่งเสริมให้ใช้ความสัมพันธ์ด้านนี้ให้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมือง การได้เรียนรู้สภาพทางการเมืองเศรษฐกิจสังคมของจีนสำคัญต่อความเข้าใจสถานการณ์โลกและภูมิภาคต่างๆจึงเป็นเรื่องจำเป็นที่ผู้มีหน้าที่ควรใส่ใจติดตามเพื่อจะได้ปรับแก้ไขเรื่องราวในประเทศของตนเองให้ทันโลก โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีน
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงเข้าร่วมการพิธีเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติขององค์การระหว่างประเทศเพื่อการพัฒนาด้านเคมีเรื่องอาณาจักรพืชแหล่งกำเนิดของยาโภชนาเภสัชและเครื่องสำอางณเมืองมารากิชราชอาณาจักรโมร็อกโก
วันที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นของราชอาณาจักรโมร็อกโก สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ในฐานะทรงเป็นพระราชอาคันตุกะของสมเด็จพระราชาธิบดีโมฮัมเหม็ดที่ หก เสด็จไปยังศูนย์การประชุมคองเกรสพาเลสไลเอ็ดโมกาดอร์เองเดล พระราชทานพระวโรกาสให้ผู้แทนสำนักพระราชวังนำรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการขั้นสูง ผู้ว่าราชการแคว้นมาราเกส อธิการบดีมหาวิทยาลัยโมฮัมเหม็ดที่ ห้า กรุงราบัต ศาสตราจารย์เคิร์ต เอสเตตมัน ประธานขององค์การระหว่างประเทศเพื่อการพัฒนาด้านเคมี หรือ ไอ โอ ซี ดี และคณาจารย์มหาวิทยาลัยโมฮัมเหม็ดที่ ห้า กรุงราบัต เฝ้าถวายการต้อนรับ และทรงมีพระปฏิสันถานในโอกาสนี้ด้วย จากนั้นผู้แทนสำนักพระราชวังนำเสด็จไปทรงเข้าร่วมพิธีเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติขององค์การระหว่างประเทศเพื่อการพัฒนาด้านเคมี เรื่องอาณาจักรพืช แหล่งกำเนิดของยา สารโภชนะเภสัชและเครื่องสำอาง โดยศาสตราจารย์ซูบิดาชาลูฟ ศาสตราจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยโมฮัมเหม็ดที่ ห้า กรุงราบัต เชิญรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการขั้นสูง ขึ้นกล่าวถวายการต้อนรับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทั้งนี้ได้กล่าวชื่นชมในพระปรีชาสามารถด้านการส่งเสริมงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์รวมถึงทรงให้ความสำคัญกับอาณาจักรพืชที่มีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันทั้งทางด้านอาหารและยาโดยทรงมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการผลักดันให้สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เป็นศูนย์ความเป็นเลิศทางวิชาการทั้งด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีตลอดจนการพัฒนาทรัพยากรบุคคล ที่สำคัญยังเป็นศูนย์กลางการค้นคว้าและวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์ของไทยที่มีชื่อเสียงชั้นนำระดับนานาชาติ ราชอาณาจักรโมร็อกโกได้ให้ความสำคัญต่อพืชสมุนไพรที่มีกลิ่นหอมและมีการก่อสร้างห้องทดลองทางวิทยาศาสตร์ประมาณหนึ่งร้อยแห่งรวบรวมผู้เชี่ยวชาญนักวิจัยและนักศึกษาในระดับปริญญาเอกรวมทั้งจัดตั้งหน่วยงานสำหรับพืชที่มีกลิ่นหอมแห่งชาติขึ้นเพื่อเป็นศูนย์ค้นคว้าและพัฒนางานวิจัยเกี่ยวกับพืชสมุนไพรที่มีกลิ่นหอมที่สำคัญราชอาณาจักรโมร็อกโกยังมีแผนงานที่จะดำเนินการส่งออกพืชดังกล่าวไปยังประเทศต่างๆอีกด้วย โอกาสนี้อธิการบดีมหาวิทยาลัยโมฮัมเหม็ดที่ห้าและประธานจัดการประชุมครั้งนี้ได้กล่าวถวายการต้อนรับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีอย่างสมพระเกียรติพร้อมกับกล่าวชื่นชมในพระปรีชาสามารถในฐานะที่ทรงเป็นพระราชธิดาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนและมวลมนุษยชาติ สำหรับการประชุมเรื่องอาณาจักรพืชแหล่งกำเนิดของยาสารโภชนะเภสัชและเครื่องสำอางณเมืองมาลาเกส องค์การระหว่างประเทศเพื่อการพัฒนาด้านเคมีหรือ ไอ โอ ซี ดี ร่วมกับคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยโมฮัมเหม็ดที่ห้ากรุงราบัตจัดขึ้นเป็นครั้งที่สิบเอ็ดในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นการประชุมทางด้านวิทยาศาสตร์เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ทางด้านวิทยาศาสตร์ในการพัฒนาการวิจัยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ธรรมชาติโดยมีผู้เข้าร่วมประชุมจำนวน สองร้อย คนจาก ยี่สิบ ประเทศ คณะทำงานทางด้านพฤกษเคมีขององค์การระหว่างประเทศเพื่อการพัฒนาทางด้านเคมีหรือ ไอ โอ ซี ดี ได้จัดการประชุมขึ้นครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ที่ประเทศซิมบับเว เพื่อส่งเสริมการพัฒนาการวิจัยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งสารพฤกษเคมีและคุณสมบัติทางการแพทย์ของพืชสมุนไพรโดยประเทศไทยนั้นเคยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และจัดการประชุมล่าสุดครั้งที่ผ่านมาจัดขึ้นที่นครหนานจิงสาธารณรัฐประชาชนจีนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สำหรับการประชุมในปีนี้ราชอาณาจักรโมร็อกโกได้รับการคัดเลือกเป็นที่จัดประชุมเป็นครั้งแรกของประเทศอาหรับ และด้วยเหตุผลที่โมร็อกโกเป็นประเทศที่มีภูมิประเทศสวยงามและมีสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ โดย ไอ โอ ซี ดี ได้มอบหมายให้ศาสตราจารย์ซูบิดาชารูฟ ศาสตราจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยโมฮัมเหม็ดที่ห้ากรุงราบัตและนักวิทยาศาสตร์ที่มีผลงานเกี่ยวกับต้นอากันและน้ำมันอากันเป็นผู้จัดประชุม โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
คณะบุคคลและประชาชนมาลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ศาลาสิริราชร้อยปีตลอดทั้งวันนี้นะครับผู้แทนหน่วยงานและประชาชนจากจังหวัดต่างๆเดินทางมาลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอให้มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงพร้อมนำแจกันดอกไม้มาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายอาทิพลตรีวิโรจน์ศิลาอาจเจ้ากรมวิทยาศาสตร์ทหารบกพร้อมข้าราชการอบต.หนองไม้ซุงอำเภออุทัยจังหวัดอยุธยาทั้งนี้สำนักพระราชวังแจ้งงดลงนามถวายพระพรในช่วงเทศกาลสงกรานต์ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และจะเปิดให้ลงนามถวายพระพรตามปกติอีกครั้งในวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปครับ ประชาชนและคณะบุคคลต่างๆเดินทางไปลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ ที่วังเทเวศตลอดทั้งวันนี้คณะบุคคลไปลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศหลังทรงเข้ารับการถวายการรักษาพระเนตรขวาด้วยวิธีสลายต้อกระจกเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาพร้อมนำแจกันดอกไม้กระเช้าผลไม้ไปถวายอาทิกลุ่มพระสหายท่านผู้หญิงพันสวลีกิติยากรหน่วยตรวจสอบภายในสำนักพระราชวังหม่อมราชวงศ์เดือนเด่นกิติยากร พร้อมหม่อมราชวงศ์พร้อมฉัตรสวัสดิวัฒน์นายสุวิทย์และคุณหญิงทรงสุดายอดมณีนางต้องจิตหล่อวินิตนันท์ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ